สวัสดีครับนานาตกปลาครับวันนี้ ออกทริปมาไกลครับวิ่งออกมาจากบ้านตีหนึ่ง มาถึงวันนี้วิ่งมาน่าจะสามร้อยกว่าโลครับอยู่ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้มาตีปลาช่อนหมายคลองครับเพราะว่า มันเด็ดมาก มาในทีมครับดูหนังหน้าทีมนะฮะ นี่เรวัตพุทธมณฑลครับ
จำหน้านะครับ
นี่มินอุทัยครับเจ้าเดิมครับไม่มีใครเจ้าเดิมล้วนๆวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศที่เข้ามามันก็จะเป็นแบบบ่อปลาเลี้ยงนะครับ ไปเรื่อยๆตรงนี้ บ่อปลาเลี้ยงแล้วเดี๋ยวถึงหมายแล้วก็ดูกันอีกทีนึงว่า วันนี้เราจะมีผลงานกันหรือเปล่าวันนี้อยู่มาลองกบยาง ARMANDO FROG กันครับว่า หมายคลองตีได้แหน่มันจะเจ๋งแค่ไหนครับ ติดตามชมครับ อันนี้ก็มาถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับสมุทรสงคราม สวยอยู่ครับหมายเป็น เป็นหมายน่าจะเป็น
นี่ป่ะลายเขาหรอวะ
ที่ที่เห็นได้เป็นคอยาวเป็นน่าจะเป็นบ่อปลาสลิดครับ เดี๋ยวเราจัดเตรียมของกันแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมรอลงครับ ไอ้ไอ้ซองของใครวะ
ไหนผมเป็นสีแดง
ในซองในซองนู้นอะ
นี่คันรถ ของวัด
สองสีน้ำเงินผม
เนี่ยสีดำมังวัดพันสำรอง อันนี้ของผม
นั่นถือ ถือไปคันเดียวก่อนดีกว่ามั้ย
แล้วแต่พี่ของพี่พี่เยอะแยะดูแล้วเยอะกว่าเขาเลยอ่ะ
ไม่ใช่ต้องถือไปคันเดียวก่อน วันนี้เอา ยู แอล ครับ ธรรมยาเมดูซ่าครับ เอามาตีปลาช่อนเห็นเขาว่ามีปลาช่อนใหญ่ๆแต่ดูจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ลองดูครับวันนี้ว่ามันจะมีผลงานมากแค่ไหน โอ้ยโอ้ย
วันนี้เรามากับทีมอเวนเจอร์อีกแล้ว
Adventure Adventure
ตาไวจริงเลยลูกคอกอีกคอก
วันนี้มีติดไฟหนวม
นำทีมโดยพี่โอ๊ต
ยังพญาเหี่ยว
เดี๋ยวรู้กันครับวันนี้
นี่ค่ะ
นี่เลย ถ่าย โอ้ รถต้องสร้างเราจะถ่ายคลิปเลย
เหยียบไปเถอะ เหยียบอะไรก็พันนี่แหละ
เออนี่นะครับนะนะต้นแบบเหยื่อ สนใจสนใจติดต่อน้ำมิ้นได้นะครับ
รุ่นนี้รุ่นตามใจมันครับ
แล้วแต่ฉัน
คือ แล้วแต่มันนะคือจะโดดก็โดดจะสับก็สับแล้วแต่มันจะมุดก็มุดคือรุ่นนี้ตามใจมันรุ่นล่าสุดดีครับเจ้าของเหยื่อมินูไทยรุ่นตามใจมัน
เอาเอาเอาแล้วแต่
พันหัวคัน เอาพันหัวคัน ไม้หมายแหนนะครับเรา จะเจิกมันหน่อยนะครับจะเจิกแล้วมันก็จะเลื้อยป๊อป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 เลยนะครับ ดูตัวครับ อยู่หรือเปล่า หรือหลุดไปแล้วอ๋อยังอยู่ครับ นี่ครับ เราเจิกมันหน่อยหนึ่งครับช่วยเจิกมันหน่อยหนึ่ง ก็คือ กบสายถ้าเกิดได้สายสมบูรณ์คือถ้าเราถ้าเราถ้าเราเล่นในกบในกบแบบกบยางนะครับถ้าตีน้ำเตียนเราก็ค่อยหมุนมาช้าๆครับให้พอมี action แต่ถ้าในในหมายแหนแบบนี้ครับเราค่อย jerk มาได้เต็มคอครับ ARMANDO FROG ครับ ถ่ายรูปครับ ไปกันต่อครับ ARMANDO FROG ลุยกันลุยงานกันยาววันนี้ ต่อเลย ไปช้ามันครับหรือไปทางคนอื่นเขา เราขอดึงเกงนิดนึงครับผอมไปนิดนึงช่วงนี้ โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย
ไอโด
อ่าเฮ้ย เป็นกินครับไม้ต่อไม้ครับ ARMANDO FROG ครับแม่งฮอตจริงๆเลย หัวหลุดอย่างเดียวครับตรงนี้ ตัวใหญ่เลยครับตัวดีครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ยใหญ่มาก
เกือบโลครับหลุดพอดี ARMANDO FROG ครับ สุดยอด ตัวที่สองครับแต้มที่สอง ต่อไปเลยครับ ไหนแหนเราต้องเจ๊กหน่อยครับช่วยมัน นี่ผมเปลี่ยนสีให้ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมมันกินดีแต่สี สีเหลือง กับสีชมพูนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ แดงหลังเขียวครับ ดู เป็นกันต่อไป
ตกปลาไง อะไรหล่นไปหมด มือไม้สั่นไปหมด
เหมือนรีบด้วยอ่ะ ขำตัวเองที่หมายจะสาวคันสาวคัน เลยวัดไม่ติดเลย หลุดนะสาธุตัวใหญ่ด้วย ARMANDO Frog เมื่อกี้ครับเปลี่ยนได้เรื่องครับ แดงเขียว แดงหลังเขียวครับ แดงหลังเขียวครับตัวนี้โอ้โห หัวโตนิดนึงครับก็มีเกือบสองโลตัวนี้ก็จะโลโลกว่าครับ จมเกี้ยวครับชมพูครับชมพูหรือแดงว่าชมพูชมพูเขียวครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ ค่อยๆเจิกมาจึกจักจึกจักเลยครับเสร็จ action แบบนี้ถ่ายรูปครับ
คอยจะเผลอซูมสุดทุกทีเลย มันตีไกลจัดอะ
ถูกไหมนะ
ซูมสุดอะซูมสุดแล้วภาพมันสั่น
ดูฟล็อกอีกแล้วครับ สุดยอดเต็มปาก เต็มปากครับตอนนี้ เต็มเข้าไปเลยครับ
หายไปเลย
เห็นยัง เต็มปากเข้าไปเลยครับช่วยมันเจ๊กๆหน่อย
เห็นแล้ว
ARMANDO FROG ครับสุดยอดสามแต้มครับตรงนี้วางอยู่ตรงนี้เลยเห็นเห็นไหมครับ
นี่สามแต้มก่อนหน้านี้นะคะ ปิดเลยปะเนี่ย ปิดเลยปะ
เป็นเลยครับกล้องถ่ายไม่ทันครับเดี๋ยวมาดูดูภาพกันก็ได้ครับช้าๆ ARMANDO FROG ครับ สีชมชมพูเขียวครับตัวนี้ เจิกเจิกเจิกในไหนครับปาก มีตัวเป็นโดนครับ สุดๆครับ ARMANDO FROG โอเคครับ
โอ้โหเชี่ยหลุดอีก โอ้โห
จึ๊ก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 หลอกล่อมันหน่อยฮะ เอาใหม่ครับ
มาแม่
มันชอบกัดเด็กนะเนี่ย เดี๋ยวเวลาค้างๆก็ชอบปุ๊บ
เดี๋ยวบอกว่าโอ้ยเชือกกระเด็นเหยื่อกระเด็นไม่ทัด
อือหือ
ซ้ำอีก
อ๋อ
วิ่งแล้ว
โอ้ยอย่างเงี้ย
กัดตั้งหลายที
โหกัดเหยื่อกระเด้งดึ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 งเลย ARMANDO FROG ครับอีกหนึ่งตัวโอ้โหดูผลงานครับวันนี้ <laughs> เรียกว่าล้างผ่ากันเลยทีเดียวเชียว
ในเวลาชั่วโมงได้ไหม
ในเวลาชั่วโมงกว่าๆครับ ARMANDO FROG จัดเต็มให้ครับสุดยอด
ประมาณชั่วโมงกว่า
เอาอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ พี่โอ๊ต วันนี้มา มากับ พี่โอ๊ต
มีหมดครับมีสลิปหมดแล้วผมเก็บหมด
แอดเวนเจอร์ครับ มาดูกบยางเป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ตกบยางตัวนี้วันนี้มาลอง
ก็ทำงานทำงานต่อเนื่องครับ
เดี๋ยวให้น้องโทรหาเลยมี
ต่อเนื่องกี่ตัวแล้ววันนี้ครับพี่แต้ม
โหไม่ได้นับเลย
เหรอ
เต็มกระชัง
แปดเก้าสิบ
ก็นี่ไงผมแค่ปรึกษา
ได้ครับ
สิบโอ้โหสิบครับ
หาทางออกก็ได้เงินคืนนั่นเองผมไม่ซีเรียสอะไรเลยขอไม่ได้หรืออะไรผมค่าเสียเวลาผมไม่ได้เรียกร้องอะไร
เจ้าของเหยื่อได้แปดตัว อาร์มันโดฟร็อกครับ สุดยอดเลย
ยอด
วันนี้เดี๋ยวรอดูผลงานกันครับ
ครับครับ
เดี๋ยวครับสวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้หนึ่งเรื่องคือคนที่ซื้ออาร์มันอาร์มันโดฟร็อกไปแล้วนะครับวันนี้อ่า จะมา เตือนนิดนึงครับเพราะว่าเรื่องอ่าในเรื่องตะกั่วที่หมดตูดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมเข้ามานะครับ ตะกั่วที่หมดตูดไปเนี่ยคือผมแค่ใส่เข้าไปเฉยๆนะครับบางครั้งปลามันกัดแล้วมันยืดหยุ่นยางมันค่อนข้างนิ่มนะครับยืดหยุ่นได้เห็นไหมครับ ยืดหยุ่นได้แล้วคราวนี้คือไอ้รูที่ผมตัดไปนะครับมันอาจจะยืดหยุ่นได้เราก็ทำยังไงครับไม่ให้ตะกั่วมันหลุดง่ายขึ้นเพื่อการใช้งานที่นานขึ้นนะครับเราก็กาวช้างก็ได้ครับกาวร้อนก็ได้นะครับ หยอดครับ หยอดอย่างนี้เลยครับ กล้องจับเลยครับหยอดรอบตะกั่วนะครับ หยอดรอบตะอ่าให้รอบเลยนะครับกดให้มันแบนๆหน่อยแล้วรอบตะกั่วอย่างนี้ครับ นี่ครับหยอดไปเลยหยอดปุ๊บเราก็ กดมานิดนึงแล้วก็ตั้งไว้แห้งพอแห้งปั๊บ เอ่อคือการใช้งานมันก็จะได้นานขึ้นครับคือตัวนี้ตะกั่วอาจจะ มาหลุดง่ายหน่อยแต่ว่าเราก็ติดกาวช่วยไปนะครับช่วยไปแทนที่อ่าเราจะ ใช้ได้นานขึ้นแล้วก็ทนทานขึ้นนะครับเดี๋ยวส่วนในเรื่องของ ARMANDO FROG ตอนนี้ครับที่ร้านค้าเอาไปจำหน่ายกันมันได้หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวฝากขออภัยนะนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันจันทร์ครับจะจำหน่ายน่าจะเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็มาบอกกันแค่นี้ครับว่าอย่าลืมติดกาวที่ตะกั่วนะครับ นะครับติดกาวแล้วมันก็จะไม่หลุดครับเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เพิ่งติดแต่ตรงนี้ติดไว้นานแล้วแห้งก็จะไม่หลุดนะครับจะไม่หลุดเลยติดกาวแล้วก็จะใช้ได้นานขึ้นงานนานขึ้นนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ติดกาวแล้วครับอันนี้เพิ่งติด นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ